ขณะที่ประชาชนในต่างจังหวัดร่วมกิจกรรมทางศาสนาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ศาลาการเปรียญวัดเมืองยะลาพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดยะลานายสามารถวราดิสัยรองผู้ราชการจังหวัดยะลาเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพร้อมลงนามถวายพระพรโดยมีพระภิกษุสงฆ์ข้าราชการนักเรียนนักศึกษากลุ่มพลังมวลชนพ่อค้าและประชาชนร่วมกันเจริญพระพุทธมนต์และบำเพ็ญจิตภาวนาถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ส่วนที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยะลาผู้นำศาสนาโต๊ะอิหม่ามพร้อมข้าราชการตำรวจที่นับถือศาสนาอิสลามได้ร่วมกันทำพิธีละหมาดสวดดูอาเนื่องในวันตำรวจพร้อมขอพรให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงหายจากพระอาการประชวรมีพระพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงตลอดไปโดยมีพันตำรวจเอกธนงศักดิ์วังสุภารักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยะลาเข้าร่วมในพิธี